If you are coming to Thailand, don't be afraid to try Thai street food. Thai people, they really make the food fresh every morning. Everything is clean.
มีอะไรบ้างไข่พะโล้แกงไตปลาอยู่กินเป็นเนาะ
ใช่ครับ กินเพนอยู่ครับ
เอ่อผัดมะเขือ ต้มมะระกระดูกอ่อน แกงขี้เหล็ก แล้วก็แกงแกงขี้เหล็กเออ
เกะอะไรนะ ขี้เหมือนมันขี้เหรอลูก
ไม่ไม่ไม่ขี้เหล็กขี้เหล็ก
ให้เป็นชื่อเฉยๆใช่ไหม
น่าชื่อชื่อเรียกอยู่ชอบกินขมๆเหรอ
กินอะไร ใช่ครับไอ้ก็สุกับบ้าอร่อยไม่ขมมากด้วย
อ๋อ อ๋อ
แคนขี้อืม
อันนี้ข้างในแม่ค้าบอกว่ามันมีคอหมูย่าง
อืม อร่อยครับ
อยู่อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วเนี่ยกินชอบกินอาหารไทยเหรอ
สิบปีแล้วครับ
อ๋อ กินอะไรไข่พะโล้
อืมไข่ปลาหลอครับผม
ไข่พะโล้
อาหารจีนนะครับ
อาหารจีนเหรอ อยู่รู้ดีกว่าไอ้เดียวไอ้เป็นคนไทยยังไม่รู้เลยนะว่าไข่พะโล้คืออาหารจีนป่าเนื้อปลาเป็นชิ้นๆอืมกินเผ็ดเก่งแล้วเนี่ย
อ๋อปลาด้วย
อืม
ให้ชอบนะมาเมืองไทยมันอาหารมันถูกหลอกก็มันดีด้วย ไม่ใช่แค่ถูกแล้วก็มันมาที่เคยไปหลายประเทศแล้วก็มีประเทศที่มันมันอาหารมันไม่รู้มันมีมันเยอะ
อาหารไทยรสจัดจ้านมีครบรสต้มผัดแกงทอดได้หมด
อืม อืม ใช่ครับแล้วก็ไม่ค่อยเบื่อกินอะไรก็อร่อย
ใช่
How much is it for one dish?
For one is 50 baht.
50 baht
Yeah, 50 baht for one pack
with rice.
with rice. Yeah.
Welcome to Thailand.
Yes. Welcome.